โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยเลยนะครับก็วันนี้มีกิจกรรมในส่วนของการฉลองครบรอบนะครับ3ปี Free Fire เนาะเป็นกิจกรรมครบรอบ ปีที่3นะครับของ Free Fire นั่นเองนะครับครบรอบ เป็นปีที่3แล้วนะครับมีอายุมา3ปีแล้วเนาะสำหรับเกม Free Fire นะครับนะก็ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับฝนเพิ่งตก สดๆร้อนๆเลยเนาะ เพิ่งเบาลงนะครับก็มาอัดเลยเนาะเดี๋ยวไม่มีเวลาอัดนะครับ ก็มาดูกันก่อนครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ3ปีเนาะ ครับผมอ่านรายละเอียดกันก่อนครับผมนะนี่ครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่การฉลองครบรอบ3ปีนะครับนี่มิติกาลเวลานะ ก็ตามนี้ครับผมนะจะได้รับแคปซูลนะครับเพื่อมาเปิดเอาของรางวัลเนาะ แล้วก็จะมาอธิบายในส่วนของแคปซูลนะครับมันจะมีแคปซูลอยู่2แบบนั่นคือแคปซูลสีเหลืองนะครับกับแคปซูลสีฟ้า สำหรับแคปซูลสีเหลืองนะครับสามารถรับได้ที่ทีมสำรวจนั่นเองนะครับนี่นะก็เอาตัวละครนะครับ เอาตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับลงตามช่องที่กำหนดนะครับเช่นอันแรกมี2ช่องแล้วก็ใส่ไป2ตัวนะแล้วก็จะมีเวลากำหนดนะครับก็ถ้าครบเวลาแล้วให้มากดรับได้เลยเนาะก็จะได้ในส่วนของ นี่ครับผมนะโทเค็นกาลเวลานะครับเป็นโทเค็นสีเหลืองนะแล้วก็จะมีของรางวัลด้วยนะครับนะก็ดูเวลาได้นะครับมากดรับได้เนาะโอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโทเค็นสีฟ้ากันเนาะหรือชิปสีฟ้านั่นเองนะครับนะก็สำหรับชิปสีฟ้านะครับหาได้จากใน map แล้วก็สามารถหาได้จากโดยการเอาชิปสีเหลืองนะครับไปแลกนั่นเองนะครับเป็นชิปสีฟ้าหรือโทเค็นสีฟ้านั่นเองนะครับนะ จะเรียกเป็นโทเค็นแล้วกันเนาะจะได้ออกเสียงง่ายหน่อยนะครับ ก็สามารถเอาโทเค็นสีเหลืองไปแลกได้เนาะก็โทเค็นสีเหลือง7อันนะครับ7โทเค็นต่อโทเค็นสีฟ้าอันหนึ่งนะ <laughs> มันก็จะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่หน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ วันเกิดใหม่เนี่ยวันใหม่ ก็มาเรื่อยๆครับไล่มาเรื่อยๆนะมันก็จะมีไอ้ส่วนของไอ้ชิปสีฟ้านะครับหรือโทเค็นสีฟ้านั่นเองนะครับก็คือทั้ง map นะทั้งเซิร์ฟอะเก็บช่วยๆกันนะครับตอนนี้ก็ 4,000 ล้าน แล้วก็กดเก็บไปเรื่อยๆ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 จนถึงเนี่ยจนถึง3เนี่ยก็จะได้ในส่วนของ แอร์บอร์ดมาเนาะแอร์บอร์ด skin ใหม่นะครับก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะนี่อันนี้จะเป็นกองศพนะครับ นะ นี่ ก็เราสามารถกดรับของรางวัลได้เนาะนี่ลองเข้าไปดูนะครับก็จะมีของรางวัลนะ โอเคงั้นกดรับทั้งหมดไปเลยแล้วกัน ครับผมนี่ เนาะรับทั้งหมดไป นี่มีบัตรไอ ไอ้การ์ดไม่ลด rank ด้วยนะครับ rank ไม่ลดนะก็คือเป็นการประกัน rank ไม่ลดนั่นเองนะครับ1ตาเนาะ อ่ะรับไปครับผม โอเคน่าจะกรับหมดแล้วเนาะแล้วก็ มาใส่โทเค็นหน่อยแล้วกันเนาะใส่โทเค็นเหลืองเพื่อเปลี่ยนเป็นโทเค็นฟ้านั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะลืมอธิบายไปเลยนะครับโทเค็นฟ้าหาได้จากใน map นั่นเองนะครับก็ลงไปหาใน map ได้เลยเนาะสำหรับโทเค็นฟ้านั่นเองนะครับนะก็จะ drop ในเมืองทั่วๆไปเลยนะครับในบ้านนะ ในบ้านในเมืองทั่วๆไปเลยนะครับนะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นหอนาฬิกานะครับที่ยกตัวอย่างในคลิปให้ดูเนาะ นี่ครับผมนะในหอนาฬิกานะครับก็จะ drop ตามพื้นแบบนี้เลยเนาะ ก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจำกัดไหมเนาะเก็บต่อ1เกมนะครับก็ เก็บเรื่อยๆนะเก็บได้เยอะก็เอามาสุ่มได้เยอะนั่นเองนะครับสำหรับโทเค็นสีฟ้าสามารถเอามาสุ่มในแคปซูลกาลเวลาได้นะครับนี่แคปซูลกาลเวลาเนาะ นะก็จะมีในส่วนของแคปซูลทั่วไปนะครับแล้วก็แคปซูลหายากนั่นเองนะครับนะสำหรับแคปซูลหายากสามารถได้ในส่วนของ skin รถมอไซค์แบบถาวรไปเลยนะครับกับกระเป๋า skin กระเป๋านั่นเองนะครับนะก็มันจำกัดอยู่ที่51ครั้งนะครับก็คือ51ครั้งก็คือครบนะครับในนี้เลยนะ คือได้ของทุกอย่างในนี้ถ้าสุ่มครบ51ครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนั่นเองนะครับยังไม่ปลดล็อกนะครับยังไม่ปลดล็อกไอเนี่ยนี่ ต้องปลดล็อกให้ถึง3นะครับนี่อันนี้ปลดล็อกให้ถึงตรงนี้ ถึงจะปลดล็อกในส่วนของแคปซูลหายากได้นะครับตอนนี้ก็สุ่มในส่วนของแคปซูลนี้ไปก่อนนะครับนะซูลธรรมดานะครับทั่วไปเนาะโอเคงั้นขอแลกในส่วนของโทเค็นไว้ก่อนแล้วกันเนาะ แลกไปครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ สุ่มไปทีละ10เลยดีกว่าจัดไปครับผม มาชุดจะมาไหมนะครับได้แต่ skin 1วันอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเชิญดิโอ้โหดูเอาละกัน เกลือเกิน มาครับผม เลยสุดยอดไปเลยส่วนไหน ส่วนกางเกงครับผมนะส่วนกางเกงมาแล้วนะ เฮ้ยสุดยอดไปเลย ส่วนไหนส่วนทรงผมครับผม ทรงผมมาแล้วเฮ้ย3อันติด รองเท้า โอ้โหมีซ้ำด้วยนะครับซ้ำก็จะเป็นในส่วนของโทเค็นแดงมา2อันเนาะ โอเคสุ่ม10ครั้งรอบนี้ได้ตั้ง3ส่วนเนี่ย โอเคกดไปอีกครับผมนะเราเหลือในส่วนของใบหน้านะครับ ใบหน้ากับเสื้อนั่นเองนะ ได้ข่าวว่าเสื้อออกยากนะครับในส่วนของเสื้อเนาะ ไปครับผม มา สุดยอดไปเลยนะครับ อะไรส่วนของหน้ามาครับผม หน้ามาแล้วนะเหลือแค่ส่วนของเสื้อนั่นเอง จัดไปครับผม โอ้โหรองเท้ามาซ้ำรองเท้าซ้ำอีกโอ้โห มาต่อกันครับผม มาถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยจะไม่มาจริงดีส่วนตัว ส่วนเสื้อเฮ้ย มาหน่อยนะ โอ้โห รองเท้าไปละโอ้ทรงผม โอ้ส่วนตัวออกยากจริงครับผมนะ เอ้ยกางเกงมา กางเกงอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวค่อยไปดูสรุปกันอีกทีเนาะว่าได้อะไรมาเท่าไหร่นะครับทรงผมอีกแล้วทรงผมอีกแล้ว ให้ออกยากไปนะ ออกยากไปนะออกยากไปนะ โอ้โห มา มาหน่อย โอ้โหออกยากเกินมาอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหส่วนหน้ามา โอ้โหไม่ออกครับผมอีก7อันมา ออกหน่อยนะ เยอะแล้วนี่100 กว่าอันน่ะ โหรองเท้าซ้ำผมว่ารวยอะรอบนี้รวยโทเค็นแดงแน่เลยนั่นไงมาอีกแล้ว มาครั้งสุดท้าย เกลือยับ เราเหลือแค่ส่วนของตัวนะครับส่วนของเสื้อนั่นเองนะ นอกนั้นเรามีแล้วนะครับ ใช้ไป127เนาะ สำหรับไอ้โทเค็นนะครับโทเค็นฟ้า นี่ รีบเชิญกันจังเลยตอนอัดคลิปเนี่ย มาเรามาดูในส่วนของ skin ปืนครับผม อัน AW นะครับ AWM เนาะได้มา2วันนะแล้วก็ มันพวก skin ทองอะครับ ที่ได้มาเยอะๆหน่อยนะ อันนี้9วัน อันนี้9วันเหมือนกันใช้อันนี้ดีกว่า อันนี้มีถาวรแล้ว โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับชุดนะครับเราขาดอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยว รับในนี้ก็ได้นะครับก็แต่มันจะเป็นเช่านั่นเองนะครับ7วันเนาะ รับไปเลยแล้วกัน โอเค มาเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนเนาะ เอาเป็นเคลลี่แล้วกัน ฮะ จัดไปครับผม นี่ครับสำหรับชุดเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะชุดใหม่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับไอแคปซูล หายากมันยังไม่เปิดนั่นเองนะครับก็ถ้าเปิดนั้นจะมาสุ่มเอาในส่วนของอันนี้ให้ดูนะครับในส่วนของ skin รถนะ เนี่ย skin รถอันเนี้ยเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ถ้าปลดล็อกเสร็จแล้วเนาะ ขอเวลาเก็บสะสมอันนี้หน่อยแล้วกันเนาะโทเค็นสีฟ้านะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมฉลองครบรอบ3ปีนะครับ Free Fire เนาะ ก็โอเคนะครับ ก็ได้ดูแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับฉลองครบรอบ3ปี Free Fire เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะกด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะก็โอเคบ๊ายบายครับผม bye bye